I believe the door
นี่คือดาว
open
เอ้ยขังขังขัง
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
เขาเรียกร้องความช่วยเหลืออยู่
<laughs> นี่ เจอ ท่าเต้นขยี้หัวใจ ถึงใครจะไม่มาแต่เนมานะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วคลิปวันนี้ต้อง Bruno Mars นะฮะนี่จัดมาแล้ว Bruno Mars ศิลปินระดับโลกคนนี้หลายๆคนอาจรู้จักแต่ถ้าใครไม่รู้จักนะครับก็เดี๋ยวสักวันคุณจะรู้จักเขานะครับผมนะเพราะว่าเขาเป็นศิลปินระดับโลกที่ดังมากๆทำเพลงดีมากๆทั้งเพลงทั้ง MV Music Video โอ้โหทุกอย่างคือทำออกมาดีมากๆคนนี้คืออันนี้ไม่ได้แช่งนะผมว่าถ้าเขาเสียชีวิตไปนี่เขาก็คือตำนานคนหนึ่งเลยนะครับของวงการ เพลงเนาะโอเค ส่วนเอดิสันพาร์คเนี่ยผมก็เพิ่งรู้จักเขาเหมือนกันนะครับเขาเป็น ศิลปินเป็นโปรดิวเซอร์เป็นแรปเปอร์เป็นโอ้โหเป็นมือกลองเป็นทุกอย่างนะฮะเก่งจริงๆคนนี้นะครับเขาจับมือร่วมกับ Bruno Mars นะทำโปรเจกต์ที่ชื่อ Silk Sonic ขึ้นมานะครับโอ้โหถ้าผมออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะนั่นแหละแล้วก็ปล่อยเพลงฮิตหลายๆเพลงนะฮะอย่างอาที่ฮิตมากๆเลยก็คือ Leave the Door Open นะเนี่ย The door open I'ma leave the door open girl ก็นั่นแหละครับนะทุกคนนะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้2คนนี้อยู่ด้วยกันนะครับคือเขาจับมือกันทำเพลงร่วมกันนั่นเองโอเค อ่ะมาดู skin แต่ละตัวกันดีกว่านะครับ มาเริ่มที่ Bruno Mars ก่อนนะ Bruno Mars มี 1 2 3 4 4 แบบนะฮะโอ้โหมีถอดเสื้อด้วยอันนี้แอบคล้ายแบบพวกเจ็ตลีนะผมเพิ่งรู้นะครับว่าเขาสักด้วยนะเบอร์นันเดเดต แล้วก็มีรูปเหมือนเผ่าอินเดียแดงตรงนี้นะฮะอันนี้ Bruno Mars ธรรมดาอันนี้ Bruno Mars winter ก็คือแบบ ใส่เสื้อกันหนาวเนาะอันนี้แบบ blast off นะครับอันนี้เจ๋งดีนะครับมีลายเสื้อขึ้นมาเรื่อยๆนะผมอ่านมานะครับเหมือนว่าฆ่าศัตรูแล้วลายเสื้อมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะส่วนอันนี้ Tycoon อันนี้อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนมั้งส่วนศิลปินอีกคนครับเอดิสันพาร์คก็จะมีชุดนี้ ชุดเหลืองนะครับก็เท่ดีนะแล้วก็เหมือนกันเลย Winter แล้วก็นี้ครับ Blast Off แล้วก็ Tycoon โอ้โหคล้ายๆกันนะครับถ้าแบบใครเล่นเป็นดูโอนะครับซื้อ2ตัวนี้โอ้โหยืนคู่กันเนี่ยเท่มากเลยนะเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะฮะแต่ผมซื้อ Bruno Mars คนเดียวเนาะเพราะว่าผมติดตามเพลงของเขามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับตั้งแต่แบบ Nothing on You แล้วก็แบบ It Will Rain อะไรอย่างเงี้ย Just the Way You Are อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเพลงเก่าๆทั้งนั้นนะแต่ว่าเพลงแบบคุณภาพมากๆลืมรีวิวข้างหลังนะครับเขาจะมีไมค์ทองด้วยนะเป็นกระเป๋าหลังนะครับแล้วก็ไมค์อีกอันนึงเป็นไม้ขุดนั่นเองนะไม้ขุดนะครับส่วนเอดิสันพาร์คนะครับเขาจะเป็นกลองเนาะแล้วก็เป็นกลองเป็นไม้ขุดอีกเช่นกันนะครับเท่ดีแล้วก็ใครที่ชอบซื้อ ของใน Fortnite ซื้อ skin ใน Fortnite ก็อย่าลืมใช้โค้ด wakeupruj นะครับจะได้เป็นการสนับสนุนผมในอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ วู้ฮู้ โอเค เรามาร่างถอดเสื้อบ้างครับผม โคตรจ้าบอะ ลูกซองของผมนะ ปึ๊บมา เฮ้ย I'm a leave the door open ไปแล้วครับวู้ฮู้ อุ้ยยิงแรงจังเจ้ ไปแล้วครับ หลอกให้อยากแล้วจากไป เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหผมเล่นโหมดอะไรเนี่ย วู้ฮู้ งงไปหมดแล้ว ผมต้องการปืนนี้โอเคปืนฟ้า หุ้ย โอ้โหตกใจหมด ตกใจหมดพ่อหนุ่ม ล็อกไว้ น้ำสเปซ น้ำสเปซ สดชื่น โอ้ย โอ้ย อ้าวน็อกหนึ่ง I'ma leave the door open อ้าว เฮ้ย ไปไหนวะ โอ้โหหนีอย่างไว แล้วแต่เลยนะจ๊ะ คือตอนนี้ผมเล่นโหมด1:4อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะไม่1:4ก็1:3อ่ะ ถ้าเราสู้ตรงๆไม่ได้นะเขามีสิทธิ์ลุมเรานะฮะต้อง ใช้วิธีลอบสังหารเอา What you do? Where you where? <laughs> โอเคครับทุกคนรอบนี้เป็นร่าง Blast Off นะครับ Blast Off เป็นร่างที่จะเปลี่ยนสีนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปลี่ยนยังไงนะฮะตอนนี้อยู่กับน้องๆที่ใช้ Bruno Mars เหมือนกัน นะฮะ
เกือบตาย
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนน่ะเกินไป
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
กำลังเสริมกำลังงงงงเรื่องสไปเดอร์แมน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง สวยด้วยสวยด้วยจะตายแล้ว
งงว่ะ อาทิตย์ว่าอาทิตย์ต้องการความช่วยมากกว่านะพี่
Open leave the door open
พี่
เต้นรอเพื่อนมันมา
แล้ว
อ่า
<laughs>
ซื้อตอนแบบแสดงสดคนรีบเกม
โอ้ย
แจกของ
เลยอ่ะรีบเกม น่าสงสาร
ทนไม่ไหวกดออกเลยว่ะพี่เจอคนละ
ผมว่าพี่ต้องไม่พลาดโบบาเฟตแน่เลย
เนี่ย
นี่ตรงนี้
วู้ฮู้
ก่อแตกตัวหนึ่ง
ขบวน
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไปคิวไป
ตายสองตาย
กระทืบ
คิว
สองตายสอง
โอ้ยสไปเดอร์แมนคูลดาวน์
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เจอแล้วคาเน็ต
พี่สานี่
I leave the door open girl
โอเคเรียบร้อย ทุกคนสังเกตนะเวลาลายยิงได้นะครับเสื้อมันจะเปลี่ยนเป็นลายดอกเนาะนี่
สุดยอด
เฮ้
โคตรจ้าบ
สวยมาก
แสดงว่าถ้าเห็นมาแบบดอกเต็ม
เดี๋ยว
ใช่ครับใช่
ตัวเนี่ยแปลว่าโหดจัดเลย บูโน่มาแล้ว
บู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงแท็กซี่
บรูโน่พาร์เกอร์
ยิงให้ระเบิดยิงให้ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้
อุ้ยสู
นี่ไงแท็กซี่เถื่อน
ย
แท็กซี่เถื่อน
สวย
ตายไหมตายไหม
ถ้าน็อกอย่าพึ่งไอ้นี่นะ
ยังครับยัง ดิ้นรนอยู่ยังดิ้นรนอยู่ น็อกแล้วครับน็อกแล้วน็อกแล้ว
เฮ้ยน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
วู้ I believe the door
นี่คือดาวโอเพ่น
open
เอ้ยขัง
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ไอ้
เขาเรียกร้องความช่วยเหลืออยู่
อ่ะ <laughs> ไม่
<laughs>
เจอ ท่าเต้นขยี้หัวใจ <laughs>
เดี๋ยวผมจะเปิดประตูไว้ให้คุณ
เอ้ยเปิดประตูให้เปิดประตูให้เอ
เปิดประตู
อ่ะ Leave the door open girl
อ เพื่อนไปไหนวะเนี่ยเพื่อนไม่รักเลยเนี่ยโอ้โห
นี่เปิดประตูนั่นไงอีก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามคน
มาแล้ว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 
เอ้ ยก่อน
โอ้โห
เฮ้ยไอ้คือหลบไอ้คือหลบ
โอ้โหบรูโน่แตก
บูโน่แตกแล้ว
นี่เปิดประตูจนตายอะครับ
เนี่ย พวกก่อกวนคอนเสิร์ตครับเดี๋ยวต้องเก็บต้องเก็บ สวย
โอ้ยน็อกน็อกน็อกหนึ่ง ตรงนี้อีกตัวหนึ่งสวยสวย
ตายตายตายหมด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 
สวยครับสวยครับ
นายซื้อ ปืนทองจงมา
อ่ะชิวชิวเอาชิว
ทองให้หมดเลย ระดับบูโน่มารวยอยู่แล้ว ไม่ทองทั้งตัว
เอ้ยพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหทองหมดเลย หมายถึงทองในตัวกูอ่ะหมดเลย โอ้โห
เดี๋ยวผมอัปเกรดบ้าง
ทองทุกชิ้นอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโม้ดู
บูโน่มาบูโน่มา
เดี๋ยวจะหาว่าโม้
โอ้โห
ขโมยขโมยขโมยเดี๋ยว
เอ้ย
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ว่าไง
ปั๊บ
ว่าไง
สายกระสุนโอ้โห22
แตก
ไงโบบา
22
เกือบ
เฟสโบบาเฟส
โอ้เฟสเหรอ
โอ้เฟดก็ไม่รอด
เฮ้ย
เอาหนีหนี
นัก
เอ้า
โดนตายตายน็อกน็อก
ตัว
เฮ้ยอย่าพึ่ง
200 เมตร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บูลลี่หน่อยบูลลี่
เอาเข้าไปอยู่ในใต้วะ
เฮ้ยพาโบว่าเฟสอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงพี่
โอ้ยมีคนยิง
มันออกไปแล้วโบว่าเฟสออกไปแล้ว
เพราะว่าเฟซกดออก
เหมือนมันจะหัววอนหัววอน
หัววอน
แค้นแค้น
นี่เพื่อนเขาเหรอนี่เพื่อนเขา
ไปเยี่ยมดีกว่า
โดน 77โดน 77
เกาะไม่มีเกาะไม่มี
ตายตายอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
น็อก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 
มาบูลลี่
นี่ทุกคน
เฮ้ยวงมาวงมาต้องรีบจัดการต้องรีบจัดการ
บูลลี่
เฮ้ยเดี๋ยวเร็วๆ
วงมา เอารีบเด้อโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไป
สวย
เฮ้ยเจอแล้ว
โดนโดนโดน
วู้ฮู้
เอาลัน
เขา
เอ้า
น่ะเอา
ลันแผ่นหนี
ลันไปหนีแล้ว
แล้วก็ลันดิครับ
ไปทางไหนอะ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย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 
เจอแล้วเจอแล้ว ตาม จะหนีบูโน่ไปกันเหรอ
ขอให้เปิดประตูไว้นะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
บรูโน่มาแล้วหนี
ทาง
หรอกนะ
ไม่รอดหรอก
เพราะบูโน่มา
ตาย
นี
พอบรูโน่มา
่ ใครทำอะไรเฮ้ยใคร
สวยทิพย์
เอ้ยมีเพื่อนยิง flare มา
reboot ใคร reboot reboot อยู่ไหน
เฮ้ย
รีบอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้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 
มีคน reboot มีคน reboot ไปเยี่ยม บูโน่ไป
ไปเยี่ยม
บูโน่มา
บรูโน่มา น็อกเรียบร้อย
ไปเยี่ยมคนกำลังเกิด
ยัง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 
โอ้โห
ผมเห็นคนตรงนั้นอีก
เฮ้ยอะไรวะอันนี้ยังไม่เต็มตัวเลยเหรอ
I believe the door open open
โอ้
I'm a lift the door
โอ เพน
I'm a lift the door กล้วยเป็นไงอ่ะกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย
เฮ้ยคน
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 มีคนมีคน
นี
แตกเรียบร้อยส่วยครับ
วู้ฮู้วู้
โอ้
วู้
โห
I'm a lift the เฮ้ยช่างมันช่างมัน
จะช่างไม่ได้ช่างไม่ได้มาใกล้ขนาดนี้น็อกดิครับ
ไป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 
เอา
อย่าเต้นอย่าเต้นเดี๋ยว
ตรงนี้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 
เฮ้ยมีคน
วงแรง
ตรงนี้ตรงนี้
บิ้วมีคนบิ้วหลังนอกวงนอกวง เดี๋ยวผมปิดหลังให้
ในวงก็มีครับในวง
เฮ้ยอะไรวะ6
นี่ไงนี่ไง
ลงมาแล้วโดด
เหลือ
คิวแล้วยังไม่
มาแล้ว
คนเดียวเหลือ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 คนเดียว
เต็มเลย
คนเดียวเท่านั้นคนเดียวเท่านั้น
เฮ้ย ยิงไม่โดน
โอ้มันจะพิ้วไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยดอกไม้ผมเต็มตัวแล้ว
ตาย ตาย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 
งามครับงามงามงาม เนี่ยยื้อไว้สุดชีวิตเลย
อีคิวอยู่ไหนอ่ะ
น็อกน็อก
21 ครับ
มันขึ้นไปมัน
น็อกซ้ำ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 
21 น็อกสวยครับ
อีคิวขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตรง airdrop ตรง airdrop ตรง airdrop
โอเคโอเค
นั่นไง ตรงน้ำตรงน้ำ
โอเคครับโอเค
หายตายหายตาย จะตายแล้วไม่เกาะ
เออ
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โอ้ ขนาดนี้
นี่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 
ตีสุดท้ายตีสุดท้าย
ที่สุดท้ายมันอยู่นอกเขตนิดนึง
ตรงนี้ตรงก้อนหินตรงก้อนหินนี่นี่นี่
เอาแล้วเฮ้ยเขาเริ่มเคลื่อนไหวเขาเริ่มเคลื่อนไหว
เห็นยัง
ที่สุดท้ายครับมา
เจอแก๊งบูโน่หน่อย
ไป
Bruno Mars
แต่น็อกไม่มีเกาะน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งไม่มีเกาะ
งามครับงามงามงาม
น็อกหนึ่งแล้วน็อกหนึ่งแล้ว
สาดต่อไม่รอช้าสาดต่อไม่รอช้า
ซ้ำที่น็อก อุ้ยโอ้โหดูอาทิตย์ดิ
สวยครับ
ตรงไหนตรงน้ำ
เฮ้ยกระสุนผมหมดโอ้โห
ตรงน้ำตรงน้ำตรงน้ำ
ผมต้องสู้ระยะประชิดแล้วกระสุน AR ผมหมด
โอ้ยเกือบตาย
ที่ไม่มีเกาะว่ะ
ตรงนี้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  โอ้ยหัวแตกครับหัวแตก
สไปเดอร์แมนมาข้างหลัง
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย อีคิวเอามันสวย
ช่วยแล้ว
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ซ้ำเลยซ้ำเลย
เฮ้ยระวังหลังระวังหลัง
ตรงนี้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 พี่
ไอคิวไม่ต้องช่วยไอคิวไม่ต้องช่วยไอคิวไม่ต้องช่วย
ไอคิวไอคิว
สู้เลยสู้เลยสู้เลยไม่ต้องช่วย
พี่ตรงนี้พี่ตรงนี้เอ้ยสวย
โอ้โหมันกินเนื้อนอกวง <laughs> มันคิดอะไรอยู่เนี่ย มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ทำได้ทุกคนมันไม่เก่งไอคิวนั่นแหละ
สวย สวย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนอยู่กับพี่ตัวหนึ่งตัวท้ายอยู่กับพี่
สวยงามมากครับ
ที่มาที่มานี่ที่มานี่ที่
ชุบเพื่อนก่อน
นี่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  ไอคิว
เอ้าแล้ว
ตัวท้ายอยู่กับพี่
มีคนมาหาแล้วมีคนมาหาแล้ว
ตัวท้ายอยู่กับพี่
เอ้า
เอ้ยข้างมาข้างล่างแล้วไอตัวสุดท้ายข้างหลัง
มันมาแล้วมันมาแล้วไอคิวมันมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม อยู่กับพี่รุธอยู่กับพี่รุธ
เย้
เย้
นั่นแหละ
เย
ฮู้เฮ้ย
้
นี่นี่นี่ทุกคนลงตัว
เฮ้ย เอาเหลือ 3 คน
เอาเลยจะตัว
โอ้
ไม่เป็นไร
อีซันนี่กลายเป็นการ์ดไปแล้ว
<laughs> ผมดูจากบนฟ้าผมดูจากบนฟ้า
โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายครับ